เป้าหมายนะคะหนึ่งค่ะการทำกิจกรรมและโครงการ Stop Teen Mom นะคะโครงการ Stop Teen Mom คือโครงการที่สนับสนุนให้เด็กมีการป้องกันและส่งเสริมการระบบในการให้คำปรึกษาและเรื่องเพศศึกษาค่ะ มีการแจกถุงยางอนามัยฟรีแล้วก็มีการให้ยาคุมฉุกเฉินฟรีนะคะข้อต่อไปนะคะเป็นการพัฒนาพื้นที่ค่ะ มีการสอนใช้ถุงยางอนามัยนะคะ แล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการคุมกำเนิดค่ะ มีการแจกถุงยางอนามัยฟรีและยาคุมฉุกเฉินฟรีค่ะข้อต่อไปนะคะ จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเพศศึกษาบ่อยๆ ค่ะ แล้วก็มีการประสานงานกับผู้นำและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประสานงานผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เหรอลูก
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับ
อ่า
อนามัยค่ะตำบลค่ะ
อ๋อที่ใกล้บ้านเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือโรงพยาบาลค่ะ เพื่อให้มา ทำโครงการหรือว่าอยากให้เด็กน้อยวันเอดส์โลกแบบประมาณนี้ค่ะ
แล้วถุงยางนี้เราสามารถไปรับได้ยังไงคะ
เราสามารถในการจัดโครงการต่างๆนะคะ เราสามารถติดต่อให้เขามาทำโครงการและเขาจะมีถุงยางแจกฟรีค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกเราก็สามารถไปติดต่อรับที่อนามัยได้ค่ะแม่
แล้วการสอนมีวิธีการสอนนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ก็คือพวกเราเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีคุณครูผู้ช่วยด้วยค่ะครูผู้ช่วยก็คือครูที่มาจาก กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษานะคะ เพราะว่าที่จะสอนว่าเราทำยังไงค่ะ ในการใช้ยาคุมฉุกเฉินแล้วก็ถุงยางอนามัยค่ะ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนาะ
ได้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย
ขอบคุณค่ะ
ปิดได้ลูก
ขอบคุณค่ะ